ทาดา โอ้ ความแรงไม่ได้ ไข่เค็ม ฮ่าฮ่า เมนูวันหยุดจ้า ให้ดูใกล้ๆ นี่ ว้าว ต้มมาม่า อันนี้ชาไทยที่ละลายและมันใช่มาก โหมันเต็มนะเนี่ยห่อเดียวเอง ว้าว รอก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆรอลุง แต่คิดว่าลุงน่าจะหยุดพร้อมกันกับเราคือวันอังคาร ลุงก็เลยไม่มาขาย เพราะปกติเวลา9 โมง 10 โมงลุงจะมาแล้ว แต่วันนี้ไม่มา ใส่โหระพานะคะ เพิ่มความหอม ใส่ไปทำไมก็ไม่รู้ มีผักอะไรก็ใส่ไป ขอร้อง น้ำลาย พอดีนะกินคนเดียว จะลองไข่เค็ม ครั้งแรก นี่ ว้าว นี่ อุ้ย ไข่เค็มอร่อยอ่ะ ใส่ไปแค่ลูกเดียวเอง นึกว่ามันจะไม่อร่อย นึกว่ามันจะใส่กับอันนี้ แล้วมันจะไม่เข้า ที่ไหนได้ อร่อยว่ะ ว้าว นี่คือไข่ไก่ อ่ะ อุ๊ย ไม่นะ ไข่ไก่ฉันจะแตก ไม่นะ อู้ นี่ค่ะ มันกินคำเดียวไม่ได้ มันร้อน น้ำมูกก็จะไหล ก็อิ่มเลย ไม่ไหวอะ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า กว่าสิหาเงินซื้อได้แต่ละบาท ก็ยังถืกๆ มาม่าห่อหนึ่งก็ต้องว่า 7-8 บาทแล้ว เอากินให้หมด น้ำต้มมาม่าอีก เฮาต้องเสียค่าน้ำแต่ละเดือน เดือนละ 300-400 บ่ได้ บ่ได้ ยังแต่ไข่ ไข่เอ้ย ผักเอ้ย ห้ามถิ่ม ต้องกินให้หมด หมาก็ฮ้องอยู่ข้างๆ เพิ่นก็สิแบบหนหวยนะ เพิ่นย่างบ่ได้เนาะ เพิ่นเป็นหมาเฒ่าแล้ว มันคือสิหนหวยคัก ใส่แพมเพิร์สให้เพิ่น เพิ่นขี้เพิ่นเยี่ยวเพิ่นก็หงุดหงิดนะ แต่ก็ไม่เป็นไร คนเลี้ยงก็ต้องอดทน หมาก็ต้องอดทน เพราะว่ามันคุยกันคนละภาษา เราก็เข้าใจเขา ไป กินมาเลย เห็นไหม แซ่บปะ เหลือน้ำน้อยๆ บ่ไหวเลย เออ เช็ดขี้มูกพร้อม เช็ดปากพร้อม <laughs> เลิศ ชาไทยชงเอง แม่ค้าขายน้ำเก่าเนาะ จะเอาเข้มแค่ไหน หวานแค่ไหน กลมกล่อมแค่ไหนก็ได้ ของเราเอง ไม่ซี น้ำแข็งก็ทำเองนะ มีพิมพ์ อร่อยมากแก ไปละ บาย ลองไปทำดู เมนูง่ายๆ ในวันหยุด เพราะก๋วยเตี๋ยวไม่มาขาย เออ บอกเลย